สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งเสียม ขวาน มีดตอกทรงหงส์เหิน เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอันแรกกัน นี่ค่ะ อันนี้เสียมขุดเนาะ 3 คูณ 10 นิ้ว 3 คือความกว้าง 10 นิ้วคือความยาว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทเด้อพี่น้อง เสียมเหล็กแหนบ 300 บาท ค่าถูกๆ พี่น้อง ให้เบิ่งทุกทิศทุกทางนะ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 300 บาท เฮ็ดจากเหล็กแหนบ พี่น้อง ต่อมา มาเบิ่งขวาน ขวานหน้าสามนะคะ ขวานหน้าสามพร้อมด้าม ขวานหน้าสามพร้อมด้าม 400 บาท ขวานหน้าสาม 300 ค่ะ ด้าม 100 รวมก็เป็น 400 ค่ะ ถ้าบ่เอาด้ามก็ 300 หน้าสาม 300 ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่เด้อพี่น้อง น้องมีเฉพาะด้ามไม้ประดู่เท่านั้น พี่น้อง ขวานหน้าสาม พร้อมด้าม 400 บาท ต่อมา มาเบิ่งนี่ค่ะ มีดตอกทรงหงส์เหิน มีดตอกทรงหงส์เหิน 2 คูณ 4.5 2 คือความกว้าง 4.5 คือความยาว เพิ่นบอกว่าเอาอันน้อยๆ เพิ่นบ่มักอันใหญ่ มันว่าเฮ็ดน้อยๆ เด้อยาย มันเฮ็ดน้อยๆ บ่ต้องเอายาว เอาแค่ 4.5 นี่ พร้อมด้ามราคา 400 บาท ขวาน โอ้ย ว่าผิดอีกละ มีดตอกทรงหงส์เหิน 2 คูณ 4.5 4.5 คือความยาว ความยาว 4.5 มีดตอกนี่ 300 ด้าม 100 รวมก็เป็น 400 นี่ค่ะ 400 บาท พี่น้อง งามงาม พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้ขวาน เสียม มีดตอก อยากได้มีดอันใดก็ขอให้โทรมาหายายนงได้ที่ 093 496 3852 ยายนงบอกซ่าๆ ดิค่ะ เบอร์โทร เพิ่นสิจดบ่ทัน ยายนงบอก 093 496 3852 สามารถเข้าไปชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่เด้อ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ